สวัสดีค่ะ พบกับ Apo Astro เจ็ดห้า ดูดวงชะตาไพ่ยิปซี เป็นการดูดวงของครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ในครึ่งปีนี้อาจจะไม่ได้มีเวลาทำมากนักเลยขอสรุปรวมให้ เพราะฉะนั้นก็จะทำรวมไปเลยในเดือนนี้ ลัคนาราศีตุลหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน Apo Astro เจ็ดห้า ขอเป็นตัวแทนจับไพ่ให้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ไพ่เป็นเพียงแค่เพื่อนหรือกัลยาณมิตรคอยแนะนำสิ่งดีให้แก่กันถ้าอันไหนไม่ดีไม่ใช่ไม่ตรงก็ปล่อยผ่านไป ถ้าดีใช่อย่างไรก็เก็บเป็นกำลังใจ แล้วก็สร้างพลังชีวิตที่ดีเป็นกัลยาณมิตรบอกกล่าวสิ่งดีให้กัน มาเริ่มกันนะคะว่าไพ่ตัวตนของชาวลัคนาราศีตุลหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ครึ่งปีหลังตั้งแต่ หนึ่ง กรกฎาคมถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมจะเป็นอย่างไรกันบ้าง มาเริ่มกันที่ไพ่ตัวตนเลยค่ะ ไพ่ตัวตนของชาวลัคนาราศีตุลตอนนี้บอกว่าตัวคุณกำลังจะมุ่งหน้าไปสู่ สู่ สิ่งที่คุณตั้งใจไว้อะถึงแม้ว่าอุปสรรคหรืออะไรก็แล้วแต่มันค่อนข้างจะเข้ามาเยอะเหมือนกันค่ะ แต่ว่าคุณไม่ได้หวั่นไหวค่ะ คุณคิดว่าคุณมีความตั้งใจจะมุ่งมั่นที่จะไปทำงาน ที่จะไปออกไปดำรงชีวิต ที่จะบุกเบิกหรือทำอะไรก็แล้วแต่ที่คุณตั้งใจไว้อะดูแล้วคุณไม่ได้กลัวอุปสรรคอะไรที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณเลย เพราะคุณหันหลังให้กับอดีตเรียบร้อยแล้ว จิตใจคุณมุ่งมั่นแต่จะก้าวไปข้างหน้า แม้จะมีอุปสรรคอะไรคุณก็ไม่ได้หวั่นไหวไม่กลัวอะไรแล้วอะ ใจคุณสู้สุดๆเลยค่ะ คุณมีพลังที่ดีมาก คุณกล้าแกร่งมาก คือจิตใจของคุณณตอนเนี้ยตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมไปเลยอะ คุณจะมีความรู้สึกว่าชีวิตของคุณพอแล้วกับอดีต พอแล้วกับเรื่องที่มัน มันเจ็บปวดหรืออะไรก็ตามที่มันรู้สึกว่าแย่ๆกับชีวิตคุณอะ คุณปล่อยเลย คุณไม่คิดอะไรกังวลทั้งสิ้น คุณจะมุ่งไปข้างหน้า แล้วคุณมีทางเลือก มีพลังที่ดีมาก คุณมุ่งที่จะไปทำอะไรหลายอย่างมาก โปรเจกต์เยอะมาก จิตใจคุณความคิดคุณ แพลนไว้หลายอย่างมาก ตั้งใจเยอะ คิดจะทำเยอะแยะไปหมดเลย แล้วคุณคิดว่าอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะเกิดขึ้นน่ะ คุณพร้อมลุย คุณมีพลังในตัวสูงมาก คุณก้าวไป คุณไม่หวั่นไหวกับอุปสรรคอะไรที่เกิดขึ้น คุณพร้อมจะสู้เต็มที่เลยค่ะ พลังคุณดีมาก ใน ในครึ่งปีหลังเนี้ยพลังดีเลยค่ะ ขอให้คุณมีกำลังใจที่ดีต่อไปนะคะ อุปสรรคอะไรเข้ามา เดี๋ยวมันก็หมดไปค่ะ แล้วคุณก็จะสามารถประคองตัวเองผ่าน ผ่านอุปสรรคทั้งหลายนั้นได้ แล้วคุณจะพบกับสิ่งที่ดีที่คุณคาดหวังได้ เชื่อมั่นเถอะค่ะว่าพลังที่ดีของคุณน่ะจะนำพาชีวิตคุณไปสู่ความสำเร็จ ใครที่มุ่งอยากจะออกไปหางานใหม่ หรือกำลังจะทำโปรเจกต์ อะไรใหม่ๆเนี่ยก้าวไปเลยค่ะ มั่นใจนะคะ แล้วก็เลือกทำในสิ่งที่คุณถนัดก่อน อะไรที่คุณคิดว่าตัวเองชอบ เลือกทำค่ะ ทำอย่างมีความสุข ทำแล้วไม่ต้องท้อค่ะ คุณจะได้รับผลตอบแทนกลับมาอย่างมีความสุข ขอให้คุณตั้งใจซื่อสัตย์อยู่ในสิ่งที่ดีงาม คุณจะมีพลังที่ดีๆ แล้วก็มีความคิดที่แปลกใหม่ แล้วคุณจะเปิดโลกกว้างให้กับตัวเอง ไม่กลัวไม่หวั่นไหวต่ออะไรแล้วอะ คุณรู้สึกว่าตัวเองอะเจออะไรมาเยอะมากแล้ว แต่ตอนเนี้ยคุณพร้อมที่จะลุยแล้วก็ไม่เป็นไรอะไรเกิดขึ้น คุณยอมรับได้ และคุณเป็นคนที่ตัดสินใจแล้วทำด้วยความตั้งใจแล้วทำได้สำเร็จด้วยดีด้วย เพราะฉะนั้นสู้นะคะ หนึ่ง กรกฎาคมเป็นต้นไปจากเนี้ยชีวิตคุณเหมือนโลกใหม่กำลังจะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีที่คุณตั้งใจไว้ เชื่อมั่นในสิ่งดีนะคะ แล้วคุณจะไปสู่ความสำเร็จที่คุณตั้งใจไว้นะคะ มาดูค่ะว่าหน้าที่การงานจะเป็นอย่างไรกันบ้าง หน้าที่การงาน หน้าที่การงานบอกว่า คุณสบายใจแล้วนี่ งานการของคุณน่ะทำมาเยอะนี่ หนักมาเยอะ โอ้โฮ ตอนนี้โล่งใจมากเลย เหมือนแบบพริ้มมากจิตใจนี่สดใสเบิกบาน ปล่อยวางได้แล้วอะ เหมือนคุณได้วางโปรเจกต์อะไรหรือทำงานอะไรก็แล้วแต่คุณได้ทำลง ลงหลักปักฐานไว้เรียบร้อยแล้วอะ ตอนเนี้ยเหลือ เหลืออย่างเดียว รอผลตอบแทนตอบกลับมา หรือผลตอบรับ หรือใครที่กำลังเสนอโปรเจกต์ไปอะ กำลังจะทำอะไรที่แบบเสนอลงทุนการลงทุนอะไรก็แล้วแต่อะ ตอนเนี้ยคุณเหมือนได้รับการยอมรับแล้วอะ แล้วคุณกำลังจะได้รับคำตอบข้อตกลงอะไรดีๆ หรือมีข้อเสนออะไรดีๆให้กับคุณแล้วอะ ใจคุณมันสบายอะ คุณมันเปิดโล่งแล้วอะ ตอนนี้คุณรอรับเหมือนกำลังได้รับอะไรที่แบบ อย่าง อย่าง อย่างคนที่มีความรู้สึกว่ามั่นใจอะว่าทุ่มเทลงไปแล้วอะ แล้วก็จะได้ผลตอบแทนกลับมาอย่างเต็มที่เช่นกัน เพราะฉะนั้นคุณสบายใจมากเลยค่ะ ตั้งแต่ครึ่งปีหลังนี้เลยอะ งานการอะไรที่คุณลงทุนไป ธุรกิจอะไรที่ลงทุนไป กำลังจะได้ผลตอบแทนกลับมาแล้ว และจิตใจคุณน่ะเหมือนเป็นคนที่มีจิตใจที่เบิกบานขึ้น เพราะฉะนั้นผลงานอะไรมันจะเข้ามาในแบบไหน คุณพร้อมยอมรับไง เพราะฉะนั้นโอกาสที่คุณจะมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มันมีโอกาสสูงมาก หรือคุณจะได้กำลังจะได้ปรับตำแหน่งอย่างที่คุณมั่นใจไว้อะ สำหรับหน้าที่การงานของใครบางคนที่รอเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ครึ่งปีหลังเนี้ยคุณมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแน่นอน แต่สำหรับใครที่วางโปรเจกต์เหมือนเป็นงานที่ลงทุนไว้แล้วอะ ผลตอบแทนกำลังกลับมาค่ะ เหมือนคุณกำลัง ผลิดอกออกผลอะ ปลูกพืชแล้วผลผลิตมันกำลังออกอะ แล้วคุณสบายใจรู้สึกว่ามันเติบโตอย่างสมบูรณ์แบบอย่างที่คุณวาง ตั้ง ตั้งหวังไว้อะ วางแผนไว้อะ แล้วมัน มันเป็นไปตามนั้นน่ะ คุณรู้สึกว่า เออ อะไรที่มันทำแล้วมันสมใจคุณอย่างมากๆอะ งานการของคุณอะไรตอนเนี้ย คุณวางแผนได้ดีมาก แล้วคุณเหมือนอิ่มใจมากที่คุณจะได้ ได้สิ่งดีๆ หรือไม่บางคนน่ะกำลังจะแบบเหมือนเสนอโปรเจกต์ไปแล้วเหมือน มีผลตอบรับมาอย่างคุณพอใจอะ แล้วคุณก็เป็นสิ่งที่คุณเลือกได้ คุณตั้งใจเลือกและลงมือทำ และทำได้สำเร็จด้วย งานอะไรที่คุณลงมือทำไปแล้วอะ มันกำลังจะเป็นอะไรที่ผลิดอกออกผล กำลังได้ผลผลิต หรือได้ผลตอบแทนกลับมาดีมาก เชื่อมั่นเลยค่ะว่าครึ่งปีหลังเนี่ยคุณซื่อสัตย์สุจริตและสร้างผลงานได้ชัดเจน ผลงานคุณจะเป็นที่โดดเด่นและที่ยอมรับมากเลยค่ะ มาดูกันค่ะว่าการเงินจะเป็นไร เป็นยังไงกันบ้างเนาะ การเงิน การเงินบอกว่าคุณกำลังอยู่ในสภาวะของคนที่กำลังตัดสินใจที่จะใช้ความคิดพิจารณาใช้จ่ายอะไรอย่างรอบคอบมาก คุณเป็นคนที่คิดเยอะมาก เพราะคุณมีเหมือนภาระหน้าที่ต้องรับผิดชอบสูงเรื่องการเงินมาก มีความรู้สึกว่าการเงินมันมีปัญหาอุปสรรคที่คุณต้องใช้เยอะ มีค่าใช้จ่ายที่รอให้คุณใช้เยอะ และมีคนที่คุณจำเป็นต้องดูแลช่วยเหลือเยอะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ คุณก็ยังสามารถประคองได้ คุณเป็นคนที่หาเงินเก่งนะ เป็นคนที่จะทำอะไรก็แล้วแต่คิดก่อนที่จะทำเสมอ ตัดสินใจก่อนที่จะลงมือทำเสมอ แต่บางครั้งคุณคิดมากเกินไปนานเกินไปหรืออะไรลงไปมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเกิดความลังเล ความกังวลอยู่บ้าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ คุณก็สามารถจัดการทุกอย่างได้ดี คุณแค่รู้สึกว่าต้องตั้งหลัก ต้องตั้งหลักแล้วก็เหมือนประคองเอาไว้สัก สักระยะหนึ่ง ตั้งแต่ หนึ่ง กรกฎาคมเป็นต้นไป คุณจำเป็นต้องประคองเรื่องการเงิน ประกับประคองให้ดีค่ะ แต่คุณสามารถที่จะแบ่งสรรจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ลงตัว หรือถ้าคุณมีหนี้อะ ตอนนี้คุณกำลังรู้สึกว่าต้องไปประนีประนอมกับเจ้าหนี้ แล้วคุณก็เคลียร์กันลงตัว เหมือนหาจุดยืนได้ว่าจะจัดสรรยังไงที่จะแบ่งสรรปันหนี้หรือจะผ่อนปลนยังไง คุณมีโอกาสที่จะพูดคุยเจรจากับเจ้าหนี้ได้อะ เขาก็รับฟังคุณนะ เขาเห็นคุณมีความจริงใจว่าคุณจะใช้หนี้เขาแน่นอน เขาให้โอกาสคุณนะ ขอให้คุณปรับความเข้าใจและได้ ได้คุยกัน ได้เจรจากัน อะไรก็แล้วแต่มีหนี้สินอะไรคุณจะจัดการเจรจา มันจะลงตัวได้ดีขึ้น หรือมีค่าใช้จ่ายอะไรที่คุณจำเป็นต้องจ่าย คุณจ่ายไป เคลียร์ให้เรียบร้อย แล้วคุณก็จะวางใจสบายใจขึ้น เงินของคุณน่ะสามารถหาเข้ามาได้ในระดับหนึ่งที่คุณสามารถเคลียร์ได้เลยแหละ แต่มันอาจจะมีจุดหนึ่งบางครั้ง มันรู้สึกว่ามันต้องจ่ายออกไปโดยที่มันไม่จำเป็นก็เยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นรอบคอบหน่อยเนาะ การเงินช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยมันไม่ได้แย่ค่ะ แต่มันเป็นช่วงของการหมุนเงิน เหมือนเป็นการที่ผลัดเปลี่ยนช่วงจังหวะที่คุณแย่ๆ มันจำเป็นที่จะต้องเอามาประคองช่วงนั้น แล้วมันก็เหมือนเป็นจุดที่คุณจำเป็นต้องหาเงินมาประคองหลายๆสิ่งหลายอย่างในครอบครัวด้วย หรือในคนที่คุณต้องดูแลด้วย เพราะฉะนั้นการเงินสำหรับตัวคุณเองอะมันพอใช้อยู่ในระดับหนึ่ง แต่การที่คุณจะไปช่วยเหลือคนอื่น คุณก็ช่วยได้บ้างในลักษณะเล็กๆน้อยๆ มันก็จำ จำเป็นต้องแบ่งรับแบ่งสู้กันหน่อยเนาะ ไม่ใช่ว่าทุ่มช่วยกันจนสุดตัวจนตัวเองไม่เหลือแล้วต้องลำบากก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นทำอะไรก็ตามคิดรอบคอบ การเงินต้องประหยัดให้ ให้อยู่ในระดับที่คุณสามารถหมุนอย่างคล่องตัว หรือถ้าฝืดเคืองที่สุดก็ให้มันชนเดือน แค่นี้แหละค่ะ คุณก็จะไปรอดมากเลยค่ะ ครึ่งปีหลังเนี้ยการเงินของคุณก็ยังอยู่ในระดับที่ หาได้ จ่ายได้ แต่มันอาจจะมีจังหวะหนึ่งที่คุณสะดุด เพราะฉะนั้นตั้งสติเนาะ มีสติใช้เงินอย่างรอบคอบประหยัด แล้วคุณก็จะรอดได้ค่ะ มาดูค่ะ ครอบครัวความรักเป็นอย่างไรบ้าง ครอบครัวความรักดีมากเลยค่ะ คุณจะมีข่าวดีจากคนรักของคุณ จะมีอะไรพิเศษพิเศษเขาจะมาให้ข่าวดีกับคุณน่ะ เหมือนมีการจะพาไปเที่ยวกันหรือเปล่า จะมีการจัดทริปออกไปเที่ยวที่ไหนกับครอบครัวหรือเปล่า หรือเขาจะให้ของขวัญพิเศษอะไรคุณไหม มัน มันเป็นความรู้สึกที่ดีอะ อยากออกไปผจญภัย หรืออยากออกจะไปเปิดโลกใหม่ หรือถ้าคุณอยากจะไปเที่ยวในที่ใหม่ๆที่คุณรู้สึกว่าอยากจะไปกันบ้าง ก็พาครอบครัวไปนะคะ มันเหมือนเป็นการได้พบปะคุยกัน หรือไม่คุณก็จะออกไปหาครอบครัว พบปะครอบครัวมากขึ้น หรือได้ไปพบคนใหม่ๆที่คุณรู้สึกว่าไม่ได้ ไม่เคยเจอคนลักษณะนี้มาก่อน อยู่ๆคุณก็ เอ้ย มีคนพิเศษเข้ามา หรือมีใครเข้ามาหาคุณโดยรู้สึกไม่ ไม่ได้เคยเจอคนแบบนี้ หรือถ้าคนที่จะพบรักใหม่ หรือใครที่รู้สึกว่าตอนนี้กำลังตกหลุมรักใครอยู่ ก็มันก็จะเป็นจังหวะ จังหวะที่เหมือนเริ่มดูใจ เริ่มเปิดโอกาสให้กับใครสักคนหนึ่งที่จะเข้ามาในชีวิต เหมือนจังหวะหนึ่งชีวิตคุณน่ะ มันโดดเดี่ยว มันไม่มีใครเลยอะ แต่อยู่ๆคุณก็มีใครเข้ามาสนใจคุณ แล้วเหมือนเป็นคนที่สามารถเข้ากันได้ดีอะ ปรับอารมณ์จูนกันเข้าได้ดีอะ ทำให้คุณรู้สึกว่า อืม มัน มัน มันมีความสดชื่นขึ้นน่ะ หรือไม่คุณก็กำลังจะวางแผนครอบครัวว่าจะเดินทางไปเที่ยว หรือจะทำอะไรกับครอบครัวใหม่ๆ หรือจะมีสิ่ง สิ่งอะไรที่คุณกำลังวางแผนทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆกับครอบครัว หรือเป็นข่าวดี คนในครอบครัวของคุณอาจจะได้รับอะไรพิเศษ เหมือนสอบผ่าน หรือเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือมีโอกาสได้งานใหม่ ทำให้ได้ไป ได้ไปพบปะผู้คน หรือได้รับข่าวสารดีๆอะไรจากครอบครัวของคุณน่ะ มันจะเป็นสิ่งดีๆที่คุณจะได้ จะได้รู้สึกว่าครอบครัวได้กลับมามีความสดชื่นอีกครั้งหนึ่งอะ มันเหมือนมีความรู้สึกว่าทำให้คุณจิตใจมันเบิกบานขึ้นน่ะ ทำให้คุณรู้สึกสดใสขึ้น มีความเป็นตัวเองมากขึ้น มีความ มีความ เขาเรียกอะไรอะ มีความรู้สึกว่าโลกเนี้ยมันกลับมามีสีสันอีกครั้งหนึ่ง ไม่ มันไม่หดหู่อย่างที่ผ่านมาอีกแล้วอะ คุณรู้สึกว่า เออ ครอบครัวของคุณมันปรับความเข้าใจกันได้มากขึ้น หรือบางคนเนี่ยก็ได้ ได้พบรักใครสักคนหนึ่งที่รู้สึกว่าถูกใจจริงๆอะ แต่ถ้าสำหรับใครที่แบบ เหมือนกำลังรออะไรอยู่อะ ก็จะได้รับข่าวดีนะ ได้รับข่าวดีอย่างที่ตั้งใจไว้ หรืออะไรที่แบบมันจะมีคนให้ของพิเศษคุณน่ะ ทำให้จิตใจของคุณรู้สึก อืม มันสดชื่นอะ ครึ่งปีหลังเนี้ยคุณจะมีข่าวดีเข้ามาในชีวิตเยอะ หรือไม่คุณจะมีโอกาสท่องเที่ยวได้มากขึ้นน่ะ จิตใจคุณจะไปไหนกับ คุณก็จะนึกถึงครอบครัว จะไปไหนก็จะไปกับครอบครัวเป็นหลัก หรือไม่คุณมีคนรัก คุณก็จะนึกถึงคนรักของคุณแล้วให้ความพิเศษกับเขามากขึ้น เพราะฉะนั้นโอกาสดีแล้วค่ะ ครึ่งปีหลังเนี้ยหันมาสนใจครอบครัวหรือใครที่เขาสนใจคุณก็หันมองเขานะคะ แล้วคุณอาจจะคลิกกลายเป็นคู่ครองที่ดี หรือไปกลายเป็นคนรักที่ให้คำปรึกษาที่ดี อะไรพิเศษพิเศษมันจะเกิดขึ้นในครึ่งปีหลังนี้ค่ะ ถ้าคนโสดก็ไม่แน่อาจจะมีการตกหลุมรัก หรือว่าถ้าคนที่มีครอบครัวครอบครัวอยู่แล้วก็อาจจะพากันไปท่องเที่ยวลองดูนะคะ ว่าคุณมีอะไรพิเศษพิเศษในชีวิตครึ่งปีหลังเนี้ยทุ่มเทครอบครัวให้มากค่ะ แล้วคุณก็จะได้กลับมามีความสุขชีวิตสดชื่น ผ่านอุปสรรคอะไรกันมามากมาย ก็ให้รางวัลซึ่งกันและกันนะคะ และชีวิตครอบครัวจะกลับมาอุดมสมบูรณ์แน่นอนค่ะ มาดูกันค่ะว่าไพ่เตือนให้ระวังอะไรบ้าง ไพ่เตือนให้ระวังปัญหาความคิดที่มันเคย เคยเกิดขึ้นในอดีตอะ ที่คุณมีความคิดทุกข์ใจ หรือมีการนอกใจกัน หรือมีอะไรที่มัน มันมีความรู้สึกว่าเสียอกเสียใจกับเรื่องเก่าๆอะ เรื่องความรักก็ตาม ไม่ว่าอะไรก็ตามที่มันเคยแบบ ไม่ มันเคยเสียใจอะไร เคยทุกข์ใจกับความรักอะ แต่ตอนนี้ปัญหาทุกอย่างตอนนั้นมันจบไปแล้วนะ คุณเริ่มรู้สึกว่าอะไรที่มันเคยพังในอดีตอะ คุณให้อภัยได้ คุณ คุณก็จงระวังความคิดนั้นนิดนึงว่าอย่าเอาความคิดเก่าๆกลับมารื้อฟื้น จงประคองกันและกัน อะไรก็ตามที่มันเป็นปัญหาเก่าๆ ปล่อยให้มันจบไปค่ะ ปัญหาทุกอย่างมันจบไปแล้ว ปัญหาทุกอย่างมันไม่มีอะไรแล้ว ขอให้ทุกอย่างมันจบในอดีตไป ตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมเป็นต้นไป ขอให้คุณเริ่มต้นใหม่ ปัญหาอะไรก็ตามที่มันเกิดมาในชีวิตของคุณ ปล่อยให้มันจบไปค่ะ ทุกอย่างมันเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ อะไรที่มันพังทลายไป ปล่อยไปค่ะ ตอนนี้กลับมาประคองซึ่งกันและกัน ประคองจิตใจของคุณ ประคองคนรอบข้างของคุณ ประคองชีวิตของคุณให้รอด เหมือนคนที่เกิดใหม่ และได้เริ่มชีวิตใหม่ ตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมนี้เป็นต้นไป ขอให้ชีวิตของคุณกลายเป็นคนใหม่ และเริ่มต้นแต่สิ่งดีๆ กับชีวิตใหม่ จงระวังความคิดตัวเองอย่าไปย้อนกลับในอดีต เพราะฉะนั้นอะไรที่จบไปแล้วปล่อยไปค่ะ ขอให้มีความรู้สึกว่าให้อภัยเป็นหลัก ตั้งใจว่าอะไรก็ตามที่ในอดีตขอให้จบไปให้อภัยอโหสิ ตอนนี้ขอให้คุณมีแต่ชีวิตที่ดี คุณตั้งสติเลยค่ะ ว่าขอให้ชีวิตของคุณพบแต่สิ่งที่ดี จงระวังความคิดของคุณที่จะฟุ้งซ่าน เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นอดีตปล่อยไปค่ะ แค่ระวังความคิดนิดเดียว ชีวิตคุณก็จะพลิก ทำให้คุณรู้สึกสดชื่นได้ และกลับมาประคองความ ความรักในครอบครัว หรือประคองสิ่งที่มีคุณมีในชีวิต มองว่าสิ่งนั้นมันมีคุณค่ากับคุณแค่ไหน แล้วก็จงรักษาไว้ให้ดี อะไรก็ตามที่มันเป็นอดีตปล่อยผ่านไปนะคะ ไพ่เตือนระวังแค่นี้เองค่ะ ให้คุณระวังความคิดที่มันจะย้อนกลับไปคิดถึงอดีตเก่าๆ อะไรที่เก่าๆปล่อยไปค่ะ เริ่มต้นใหม่นะคะ อดีตมันจบแล้ว ขอให้คุณเริ่มต้นใหม่ ชีวิตคุณจะมีสิ่งดีเข้ามาในตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมจนถึงปลายปีนี้เลย ขอให้คุณเชื่อมั่นในความดีและความดีจะรักษาคุณ เชื่อมั่นนะคะ จงทำดีต่อไปนะคะ และสิ่งดีจะกลับมารักษาคุณนะ มาดูกันค่ะว่าจะมีตัวช่วยอะไรไหม ดูไพ่เสริมกันหน่อย ตัวช่วยของคุณ คุณจะมีคนที่เป็นผู้นำเป็นลักษณะของผู้หญิงที่เขามีความละมุนละไมด้วย และมีความเด็ดเดี่ยวด้วย เขาจะมาเข้ามาประคองมาช่วยเหลือคุณ เขาจะมีสภาวะเป็นผู้นำ เป็นคนที่รู้สึกว่ามีความเข้มแข็งแล้วก็มีความอ่อนโยนในตัว เป็นคนที่มีลักษณะดีมาก เขาจะเข้ามาช่วยคุณประคองคุณ หรือไม่ก็อาจจะเป็นแม่คุณ หรือเป็นญาติคุณฝ่ายผู้หญิงนั่นแหละคุณมีปัญหาอะไรเข้าไปปรึกษาเขาค่ะ เขาจะให้คำปรึกษาที่ดี เขาจะให้คำแนะนำที่ดี คุณจงเปิดใจคุยกัน แล้วค่อยๆพิจารณาว่าอะไรคือปัญหาหลักที่มันเกิดขึ้นกับปัญหาของคุณในชีวิต เขาจะมาบอกแนะนำคุณ อาจจะแนะนำงานที่ดีให้คุณด้วย อาจจะพานำพาคุณไปสู่งานที่ดีหรือกิจการที่ดีขึ้น คุณอาจจะได้เปิดโอกาสที่จะได้คุยและเปิดใจ แล้วเขาก็จะแนะนำโอกาสที่ดีให้คุณช่องทางที่ดีให้คุณ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีโอกาสพูดคุยกับคนที่เขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณนับถือก็ลองลองเข้าไปหานะคะ เป็นลักษณะเป็นผู้หญิงที่เขามีความมีความเป็นผู้นำหรือมีความมีจิตใจอะ อย่างน้อยภายจิตใจเขาเป็นจิตใจดีแน่นอน เขาจะมาคอยประคองช่วยเหลือคุณ คุณจะมีโอกาสที่มีคนดีๆเข้ามาช่วยค่ะ ในในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย มีปัญหาอะไรอุปสรรคอะไรก็ตาม ให้หันมองดูคนรอบข้างคุณค่ะ ว่าใครที่เขาอยู่เคียงข้างคุณ เขานั่นแหละแต่จะเป็นคนที่คอยอุปถัมภ์หรือคอยช่วยเหลือคุณเสมอ ถึงแม้อาจจะไม่ได้ช่วยเรื่องอะไรที่ทำให้คุณต้อง เอ่อ เรื่องเงินหรืออะไรเขาอาจจะไม่ได้ช่วย เขาอาจจะให้กำลังใจ แต่บางคนก็อาจจะเข้ามาช่วยสนับสนุนเรื่องการงานของคุณ ทำให้งานของคุณคล่องขึ้น หรือบางคนเขาอาจจะแนะนำคุณให้รู้สึกว่าจิตใจคุณผ่อนคลายขึ้น หายเครียดขึ้น ทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น คุณจงกลับมามองนะคะว่าคนรอบข้างของคุณ ใครที่ลักษณะเป็นผู้หญิง หรือคนรอบข้างคุณที่เป็นผู้หญิง เขาจะนำคุณมาให้ เขาจะนำความดีมาให้คุณมาก จะมีคุณกับคุณมาก เพราะฉะนั้นเชื่อมั่นรักษาความดี แล้วคุณก็จงมองคนรอบๆตัวคุณ แล้วก็จงรักษากันไว้ให้ดีนะคะ ชีวิตคนเรามันไม่แน่นอนค่ะ อุปสรรคมันเกิดขึ้นได้ มันก็มีคนประคองแล้วเช่นกัน ขอ ขอให้คุณตั้งมั่นอยู่ในความดี ความดีนั้นแหละจะทำให้คุณ คนมองเห็นคุณแล้วจะกลับมาช่วยเหลือคุณ หรือประคองคุณได้ เพราะฉะนั้นเชื่อมั่นในความดีนะคะ ความดีจะรักษาคุณเช่นกัน มาดูกันหน่อยค่ะว่าจะมีไพ่เสริมให้คุณไปทำบุญอะไรบ้างเนาะ จะได้มีความผ่อนคลายมากขึ้น ในครึ่งปีหลังนี้ ไพ่ตัวเสริมบอกให้คุณไปทำบุญสังฆทานหน่อยนะคะ เงินจะทองจะเข้ามาแล้วค่ะ ทำสังฆทานไม่ต้องทำมากก็ได้ค่ะ จะทำสังฆทานเป็นอาหารคาวหวานหรืออาหารก็เป็นสังฆทานผ้าไตรจีวรอะไรได้หมดเลยค่ะ หรือจะทำบุญหยอดตู้ ถวายวัดที่เป็นหยอดตู้ชำระหนี้สงฆ์อย่างนั้นก็ได้ค่ะ ขอโหสิกร ขอโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งหลายเลยที่เขาเป็นอุปสรรคต่อหนี้ต่อเงินทองทำให้มีหนี้สินอะไรก็แล้วแต่ให้คุณอธิษฐานจิตเลยค่ะ เอาเงินเหรียญสิบบาทก็ได้ค่ะ หรืออยากจะทำเหรียญสลึงเหรียญบาททำอะไรก็ได้ ทำตามกำลังที่เราทำ หรือมีเงินอยู่กำหนึ่ง คุณอยากจะหยอดตู้ทำให้กับเด็กพิการเด็กยากไร้หรือสัตว์อะไรก็ได้ หยอดตู้หยอดอะไรที่เป็นตู้บริจาคอะไรก็ได้ค่ะ ให้นึกถึงเลยค่ะ อธิษฐานจิตเลยค่ะ ว่าเงินที่คุณทำขอให้เขาเหล่านั้นจงมีความสุข และบุญเหล่านั้นขอให้ส่งผลให้คุณจงหลุดพ้นจากความทุกข์ แล้วก็มีความเจริญในทุกๆด้าน ให้คุณตั้งจิตเลยนะคะ แล้วนึกถึงคุณพระรัตนตรัยให้ส่งบุญให้เขาเหล่านั้น ทั้งเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายขออโหสิกรรมให้คุณ เปิดทางให้คุณมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง ขออโหสิกรรมต่อกัน เชื่อเถอะค่ะ ว่าการที่คุณนึกถึงได้ว่าคุณทำผิดกับใคร หรืออะไรก็ตามที่คุณรู้สึกแบบทำผิดอ่ะ คุณตั้งจิตทำบุญหยอดตู้อโหสิกรรมหยอดให้เขาไปเลยค่ะ นึกถึงเจ้ากรรมนายเวรเหล่านั้น แล้วก็ทำบุญให้เขา เขาจะได้รับบุญนั้นโดยปาฏิหาริย์ และคุณจะกลับมาพลิกชีวิต ทำให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคหน้าที่การงานอะไรก็แล้วแต่ที่คุณกำลังมุ่งไป มันก็จะมีหนทางออกที่ทำให้คุณไปสู่ความสำเร็จได้ และอะไรงานการที่โปรเจกต์ที่คุณรออยู่เนี่ย มันก็อาจสำเร็จได้อย่างที่คุณแบบคาดไม่ถึงเลยก็ได้ เงินทองอะไรที่มีอุปสรรคที่คุณขัดสนอยู่ที่คุณต้องจ่ายหนักๆ มันก็จะคล่องตัวขึ้นได้อย่างแน่นอน เชื่อมั่นเถอะค่ะ ว่าถ้าคุณทำสิ่งที่ดีไว้ ทำจากใจแล้วมันจะทำให้คุณได้รับความสำเร็จอย่างที่คุณตั้งใจ ครอบครัวก็จะกลับมาสดใสเบิกบานข่าวดีอะไรที่คุณรอคอยอยู่ มันก็จะเป็นคำตอบที่ชัดเจนทำให้คุณมีพลังใจที่ดีมาก มีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างพลิกชีวิตเลย และปัญหาอุปสรรคอะไรที่มันเคยมีอ่ะ คุณปล่อยมันไปเลยนะคะ มันจบไปแล้ว เพราะฉะนั้นจงมองสิ่งที่ดีที่คุณมีอยู่ แล้วสิ่งที่คุณทำจงตั้งจิตตั้งใจทำให้สำเร็จ ด้วยความเชื่อมั่นในความดีและมันจะสำเร็จไปในทางในทางที่ดีเช่นกัน เพราะฉะนั้นคนที่เขาจะอุปถัมภ์คุณเขาต้องเห็นในความดีคุณแล้ว คุณจงทำดีต่อไปนะคะ เชื่อมั่นในธรรมในความดี ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว มันให้ผลไม่ปิดตัว ทำบุญแล้วคุณยังเชื่อมั่นว่าบุญจะกลับมารักษาคุณ